สวัสดีครับ แนวทางหวยฮานอยของช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าประจำวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ ก่อนอื่นก็ขอบอกว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ เป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนาม บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ มื้อวานนี้เขาเจาะแตก ปังปังปังอีกแล้วครับ น้อย วี ไอ พี เจาะแตกเด้งบนล่างเลยครับ นี่แหละครับเมื่อวานนี่ให้แปดกับสามเนาะครับ ฟันตัวเดียวแปด ปกติมาแปดเจ็ดสามครับ เข้าเจ็ดสาม ตัวเจาะครับ วี ไอ พี เข้าหกแปด บนแปดสองล่างเข้าตัวเจาะบนล่างเลยครับ ครับมาตามต่อมื้อนี้ครับมื้อนี้ให้เด่นหนึ่งครับ หนึ่งกับสี่ครับ วิ่งรูดหนึ่งสี่ครับวิ่งรูดหนึ่งสี่ ฟันตัวเดียวฟันหนึ่งครับ เด่นเบิ้ลครับเด่นเบิ้ล สี่สี่ครับ เด่นเบิ้ลสี่สี่ครับ หรือผู้ใดมักหนึ่งหนึ่งก็จัดก็ได้ครับสี่สี่ สองตัวเจาะครับแนวทางสองตัวเจาะ หนึ่งสองหนึ่งสี่ หนึ่งห้าหนึ่งหก หนึ่งแปด สี่ห้าสี่หก สี่แปดครับ ครับแนวทางสามตัวครับ แนวทางสามตัวที่แอดให้ก็มี สี่หนึ่งหนึ่ง ห้าสี่หนึ่ง หกแปดสี่หกแปดหนึ่ง หกสี่ห้าครับ ตัวกันครับตัวกัน แปดห้าครับแปดสามครับ แปดห้าแปดสามครับตัวกัน ครับหวยก็มีเข้ามีหลุดนะครับ เบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณครับใช้เป็น แนวทางเปรียบเทียบหรือว่ามีเลข มักอยู่ในใจเลขฝันเลขฝันได้เมื่อคืนนี่ก็ จัดครับจัดไปตามกัน ถ้าบ่มัก หรือจั่งใดก็ผ่านไปครับ ครับเบิ่งแล้วถ้าถูกอกถูกใจก็อย่าลืมเด้อครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเฮงๆปังๆสวัสดีครับ